สวัสดีค่ะสำหรับพลังคลิปนี้นะคะบ่งบอกว่าตัวของคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย เขาเอาเรื่องของคุณเนี่ยนะคะไปปรึกษาหารือแล้วก็ไปพูดคุยกับคนอื่นๆด้วยนะ แล้วการปรึกษาส่วนมากนะคะจะปรึกษากับคนที่มีอายุมากกว่าเขา แต่เรื่องของเพศเนี่ยคือครบแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเพศที่สามนะคะเขาปรึกษาทั้งหมดเลยนะเพราะเขาอยากได้พลังงานที่แตกต่างเขาอยากได้ มุมมองนะคะที่ดูหลากหลาย แล้วก็แปลกแตกแยกกันออกไป ทีนี้นะคะเรื่องราวของคนที่ รับฟังหรือเป็นผู้ปรึกษาให้กับเขาเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะแยกเป็นสามพลังงานเลยทีเดียว มีทั้งพลังงานที่เป็นผู้รับฟังมากกว่าผู้ที่ออกความคิดเห็นคือฟังอย่างเดียวแหละเพราะว่า รู้อะค่ะว่า ตัวเขาเองอาจจะพูดไม่ครบพูดไม่หมดเพราะฉะนั้นนะคะ การเก็บ ความคิดเห็นเอาไว้ให้มากที่สุดก็คือปลอดภัยกับผู้ผู้ที่ให้คำปรึกษานั่นเอง แต่ทีนี้ก็จะมีคนที่ให้คำปรึกษาที่ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็พลั่งพลูคำปรึกษาออกมาแบบ ได้ดีแล้วแถมให้แรงกระตุ้นให้ไฟหรือให้ passion ในในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อความสัมพันธ์นี้ด้วย แต่พลังงานสุดท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นพลังงานที่ออกไปในเชิงของการสอดรู้สอดเห็นอยากรู้ข้อมูลความเป็นคุณและความสัมพันธ์ของคุณกับเขามากกว่าที่เขาพูดให้ฟัง ซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้หรือคนคนนี้นะคะอาจจะแอบชอบเขาหรือแอบชอบคุณก็ได้นะคะ ในส่วนตัวของเขานะคะเหตุที่เขาต้องการพูดคุยแล้วก็ปรึกษาเรื่องของคุณให้กับคนอื่นๆเนี่ย เพราะเขาเชื่อว่าคนอื่นๆมีประสบการณ์ความรักมากกว่าเขา หรือนะคะบางครั้งเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาเอาแต่คิดมากกังวลมากไปหรือเปล่ามันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยมองข้ามเรื่องง่ายๆเรื่องที่ เขาควรจะต้องทำ นะคะโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นบางครั้งการพูดคุยหรือการปรึกษาอาจจะเป็นแค่การสะกิดตัวเขาหรือเป็นการรีเช็คอะนะคะคือเช็คเขาว่าแบบเฮ้ยเขาทำพลาดตรงไหนทำข้ามไปตรงไหนบ้างลืมตรงไหนไปบ้างแค่นั้นเองเนาะ ทุกครั้งที่เขาไปปรึกษาพูดคุยกับใครๆเขาจะระมัดระวังตัวนะคะมากๆเลยนะคือจะไม่พูดมากไม่ลงรายละเอียดมากไม่ขายคุณ เวลาจะพูดถึงคุณจะพูดคุณ แบบให้เกียรติมากๆอะค่ะให้เกียรติคุณมากๆเลยเขาจะพยายามใช้วิธีพูดถึงตัวเขามากกว่าตัวคุณ ดังนั้นนะคะคำปรึกษาที่เขาจะขอจากคนอื่นๆจะเป็นคำถามในเชิง เขาทำแบบนี้ดีไหม เขาทำแบบนั้นผิดหรือเปล่าเขาควรพูดแบบไหนนะ ควรง้อควรเข้าหาหรืออธิบายกับคุณยังไง หากจะถามถึงคุณจะถามเพียงว่าคุณทำแบบนี้แสดงว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า คุณจะคุยกับเขาไหมคุณจะตอบเขาประมาณไหนจะตอบเร็วหรือตอบช้า หรือแม้แต่จะถามว่า คนที่เขาไปปรึกษานะคะ คิดว่าคุณมองเขาเป็นคนยังไง แต่ทุกอย่างที่เขาปรึกษามานะคะ เขาปรึกษาเพราะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จ อย่าเป็นคนที่คุณพอใจนะคะ คือเอาคำปรึกษาใดๆนะคะ มาปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้คุณพอใจแล้วก็รู้สึกดีมากขึ้น และอยากให้ความสัมพันธ์มีแต่ความสุข แม้เขาจะต้องเปลี่ยนหรือแสร้งทำบางอย่างในความสัมพันธ์หรือแสร้งทำบางอย่างกับคุณก็ตาม